สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มาเจอกันโดนนะจ้า เป็นยังไงจ้าขึ้นฮอดกันบ่เจอีดหนากันยุ่งยุ่งค่ะ ก็เลยบ่มีเวลาอัดคลิปเอาเสื้อสวยๆมาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะกะ มีนะคะ มีเสื้องามๆมาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันค่ะ ที่ผ่านมากะ ว่างเว้นไป โดนเติบจ้า ตั้งแต่ ช่วงใกล้ๆสิออกพรรษาแล้วก็มางานออกพรรษาแล้วก็จนผ่านไปงานกฐินหลายงานแล้วเจก็บ่ได้ลงคลิปเสื้อสวยๆผ้าถุงสวยๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันจ้าสำหรับมื้อนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวไอ้เฮามาชม อ่าเสื้อสวยๆกัน เพื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากหาเสื้อสวยๆไปไว้ใส่ออกการออกงานจังใดก็ออกพรรษาแล้วต่อไปก็เทศกาลออกงานเนาะค่ะเพื่อนๆ เทิงอ่างานกฐินผ้าป่า งานแต่ง แล้วก็ งานบุญหลายๆบุญค่ะ เพื่อนๆก็มาเบิงมาแง่งเสื้อผ้างามๆไปไว้สวมใส่กันเด้อจ้า อ่าบ่เว้าหลายใหญ่ห่างค่ะสำหรับเสื้อเจอีเด้อค่ะอ่าเจก็อยากแจ้งเพื่อนๆให้รับทราบกันว่าเสื้อของทางร้านเฮาจะเพื่อเพื่อรวมให้เพื่อนๆได้ อันไว้แล้วนะคะ เสื้อเรานะคะจะเผื่อหลวมไว้ให้แล้ว ให้เพื่อนๆที่สนใจอยากรับเสื้อไปสวมใส่ให้แจ้งอกจริงมาได้เลยค่ะ แจ้งรับตามอกจริงนะคะ เพราะว่าเสื้อแต่ละร้านแพทเทิร์นจะบ่คือกันค่ะสำหรับเสื้อร้านเจอีทค่ะอ่าเจจะเพื่อรวมให้เพื่อนๆสำหรับเสื้อเข้ารูปจะเพื่อรวมไปแล้วหนึ่งนิ้วค่ะ เผื่อรวมให้หนึ่งนิ้ว เพราะว่าเสื้อเข้ารูปเขาก็ต้องการความกระชับให้คนที่สวมใส่จะดูแบบมีเชฟมีเอวนะคะ ให้ดูมีเชฟมีเอวดูหุ่นผอมเพรียวค่ะ คือจังเจค่ะ อ่าใส่เสื้อ อ่าอกสี่สิบสองก็ดูมีเอวมีสะโพกเด้อค่ะ ส่วนเสื้อทรงตรงร้านเจจะเพื่อรวมให้ไปสองนิ้วค่ะ เสื้อทรงตรงแบบใส่สบายจะเผื่อรวมให้สองนิ้ว ส่วนเสื้อเข้ารูป ฟังชัดๆนะคะ เสื้อเข้ารูปเราจะเผื่อรวมให้หนึ่งนิ้วสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการใส่แล้วดูเชฟมีอกมีเอวมีสะโพกก็ให้แจ้งรับตามอกจริง แต่ว่าถ้าใครชอบใส่สบายเผื่อได้ไม่เกินหนึ่งไซส์ค่ะ เพราะว่าเขาจะแบบ หลงเหลงแล้วก็ดูโคร่งไม่สวยนะคะ เขาจะไม่กระชับค่ะ เสื้อเข้ารูปนะคะ เราใส่กระชับแล้วมันจะดูสวยแล้วก็เข้ารูปสวยงามค่ะ ส่วนเสื้ออ่าทรงตรงเผื่อให้สองนิ้วแล้วไม่ต้องเผื่ออีก เพราะว่ามันจะใหญ่ไปนะคะ อย่าอาเจก็แจ้งแล้วค่ะสำหรับวิธีการดูแลรักษาเพื่อนๆก็คือสิบ่ลืมกันเนาะค่ะ ให้ซักด้วยมือนะคะ แล้วก็ใช้น้ำยาที่ไม่ผสมสารฟอกขาวมาซักค่ะ สำหรับเจค่ะ วิธีของเจก็คือ สำหรับใส่มื้อนี้แล้ว เจ๊กะเวลาจะอาบน้ำค่ะ เราถอดเสื้อผ้าแล้วเราก็เอาเสื้อนี่ถือเข้าไปในห้องน้ำน้ำเลยค่ะ เจ๊ก็จะมีถังคู่กายใบหนึ่งจะตักน้ำใส่ถังสองขันแล้วก็บีบแชมพูสบู่ครีมอาบน้ำจังซี้นะคะ ใส่พอประมาณแล้วก็ตีให้เกิดฟอง แล้วเจ๊ก็จะจุ่มเสื้อที่เจ๊ใส่แล้วค่ะ ลงไป ขยำขยำขยำให้เข้ากับน้ำนะคะ แล้วก็แช่ไว้ตอนอ่าเวลาเท่าๆกับที่เจ๊อาบเลยค่ะ เจ๊แช่ไว้เจ๊ก็จะอาบน้ำตามปกติพออาบน้ำเสร็จแล้วเจ๊ก็จะมาขยี้ตรงคอค่ะ เพราะว่าเจ๊ทาแป้งแต่งหน้ามันก็จะมาเปื้อนตรงคอค่ะอ่าขยี้ตรงคอตรงรักแร้แล้วก็ตรงขอบแขนนะคะ เพราะว่ามันเปื้อนเหงื่อเจ๊ก็จะขยี้เบาๆค่ะ เจ๊ละกะอ่าขยี้ตรงที่มันเปื้อนหลายๆแล้วเจ๊ก็จะล้างด้วยน้ำสะอาดจากสองสามน้ำให้สะอาดนะคะ ล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาด แล้วก็เอาขึ้นมาใส่ไม้แขวนผึ่งให้น้ำหยดออกพอหมาดๆเจ๊ก็จะไปตากค่ะ ตากในที่ร่มลมโกกอย่าตากแดดจัดนะคะ เพราะว่าผ้าพวกนี้เขาจะบอบบาง สีเขาจะซีดไว เราก็ตากในร่มค่ะ พอแห้งหมาดๆเจ๊ก็จะรีด รีดแล้วก็ไปผึ่ง เพราะว่ามันจะเรียบง่ายค่ะ ถ้าแห้งสนิทนี่เราต้องไปพรมน้ำอีก เจ๊ก็จะรีดตอนเขาหมาดๆเกือบแห้งนะคะ รีดเรียบแล้วก็จะไปตากให้แห้งสนิทแล้วก็เก็บเข้าตู้ แค่นี้ค่ะ การดูแลรักษาเฮาพิถีพิถันเนี่ยเขาก็จะสวยงามคงทนไปกับเฮาโดนๆจ้ะอ่าเฮารู้วิธีการรักษาแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเฮามาชมเสื้อสวยๆกันเนาะค่ะ เพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวเจ้ขออัปเดตเสื้อทรงชีฟองกันเนาะ ขออัปเดตตัวนี้ที่ยังคงเหลือเพราะว่าอ่าเสื้อสีขาวขายดีค่ะ สีขาวชีฟองขายดี เจก็เลยสั่งมาเพิ่มอีกล็อตนึงค่ะ สั่งตัดมาเพิ่มอีกล็อตนึงสำหรับตัวนี้ ชอช้างฟอฟันหนึ่งนะคะ ชอช้างฟอฟันหนึ่งตัวนี้จะพร้อมส่งค่ะสามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง และสี่สิบสี่ค่ะ ว่างพร้อมส่งครบไซส์นะคะ เพราะว่าเจตัดเขามาใหม่ค่ะเพื่อนๆ สีขาวเราใส่ไปได้ทุกงาน ใส่ไปทำบุญก็สวยค่ะ แล้วก็งานแต่งชีฟองจะทำให้ดูสวยหวาน แล้วก็กระชากวัยขึ้นนะคะ ใส่ทรงนี้จะดูสาวขึ้นค่ะ เพราะแบบเขาน่ารักนะคะ แบบนี้เก๋แล้วก็น่ารัก แล้วมันจะใส่แล้วดูกระชากวัยดูละอ่อนขึ้นดูสวยขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาท พร้อมส่งตั้งแต่อก สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง และ สี่สิบสี่ มีมาบ่หลายค่ะ เพราะว่าอันนี้เจตัดมาเสริม เพราะว่า เอฟ ซี อ่าให้ความสนใจสีขาวหลาย เพราะว่าต้องการใส่ไปทำบุญจ้ะ แล้วก็ใส่กับผ้าถุงได้ทุกสีนะคะ ตัวนี้เราใส่กับผ้าถุงได้ทุกสี รหัสชอช้างฟอฟันหนึ่งค่ะ สีขาว จำรหัสเด้อค่ะ จำรหัสชอช้างฟอฟันหนึ่งสีขาวแล้วก็แจ้งอกจริงของตัวเองมาให้เจ๊ได้เลย เจ๊ก็จะไปเบิ้งให้ค่ะ แจ้งรับตามอกจริงได้เลยนะคะ เจ๊เผื่อหลวมให้แล้ว ถ้าเพื่อนๆแจ้งเผื่อหลวม แจ้งเผื่อจากอกจริงไป เจ๊ก็จะส่งใส่นั่นไป เขาเผื่อหลวมบวกไปอีก มันก็จะหลวมเกินไปค่ะ ให้แจ้งอกจริงมาเลยนะคะ แจ้งอกจริงมาค่ะ ราคาหกร้อยเก้าสิบบาท รหัสชอช้างฟอฟันหนึ่งค่ะ ว่างครบไซส์อยู่นะ แต่ว่าไซส์ละไม่เยอะค่ะ ไซส์ละตัวสองตัวนะคะ สนใจรีบแจ้งเข้ามาได้ค่ะ สีขาวนะคะ ขาวชีฟอง ชอช้างฟอฟันหนึ่งสีขาวค่ะ สีต่อไป ชอช้างฟอฟันสองจะเป็นสีโอรสนะคะ ชอช้างฟอฟันสองจะเป็นสีโอรส ตัวนี้พร้อมส่งสามสิบสี่ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และก็สี่สิบหกค่ะ ตัวนี้มีสี่สิบหกด้วยนะคะ สนใจแจ้งรับได้ ชอช้างฟอฟันสองค่ะ เป็นสีโอรสนะคะ สนใจแจ้งรับมาได้จ้า ต่อไปค่ะ ชอช้างฟอฟันสามจะเป็นสีแดง สีแดงนะคะ ว่างพร้อมส่ง สามสิบสี่ สามสิบหก สี่สิบ สี่สิบสอง และก็สี่สิบหกค่ะ ตัวนี้นะคะพร้อมส่งนะคะ สามสิบสี่ สามสิบหก สี่สิบ สี่สิบสอง และสี่สิบหกค่ะ ชีฟองสีแดงนะคะ ชอช้าง ฟอฟันสาม ราคาหกร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ เป็นสีแดงมะเหมี่ยวสวยค่ะ สีนี้จะขับผิวนะคะ ชอช้าง ฟอฟันสาม สีแดงค่ะ แจ้งสี แจ้งรหัส แล้วก็แจ้งรอบอกมาได้นะคะ ส่วนตัวนี้สีชมพูบานเย็น ตัวนี้จะขับผิวมาก เจเป็นคนผิวสองสีชอบใส่สีนี้เพราะอะไร เพราะใส่แล้วเขาจะดูขับผิวค่ะ ตัวนี้เขาช่วยขับผิวให้เราดูขาวขึ้นนะคะ อ่ารหัสชอช้างฟอฟันสี่ราคาหกร้อยเก้าสิบบาทจะว่างพร้อมส่งนะคะ สามสิบสี่ สามสิบหก สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และสี่สิบหก อย่างละหนึ่งตัวค่ะ ตัวนี้ว่างไซส์ละตัวแล้วนะคะ สนใจรีบแจ้งรับมาเลย ใส่ไปงานแต่งก็สวยค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ เตรียมตัวเก็บใส่ตู้ไว้ไปใส่งานแต่งค่ะ สวยมาก สำหรับแบบต่อไปค่ะ คอดาว ตัวนี้จะดูหรูนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเข้าใหม่ค่ะ สีเข้าใหม่นะคะ เข้ามาเพิ่มนะ บอใบไม้สามจ้ะ บอใบไม้สามนะคะ เป็นคอดาวกระดุมหน้าจ้ะ บอใบไม้สามนะคะ สีส้มคอดาว ตัวนี้จะว่างพร้อมส่งนะคะ อกสามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง และสี่สิบสี่ค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้จะว่างพร้อมส่งนะคะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง และสี่สิบสี่ เหลือไซส์ละไม่เยอะแล้วนะคะ สั่งมาเพิ่มก็แบบเอามาแซมตัวที่หมดค่ะเพื่อนๆ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ตัวนี้สีส้ม สี สีส้มชาไทยค่ะ ตัวนี้สีส้มอิฐ ส้มชาไทย คอดาวนะคะ รหัสบอใบไม้สามค่ะ ส้มชาไทยบอใบไม้สามนะคะ คอดาวกระดุมหน้าแขนบอลลูนจ้า คอดาวกระดุมหน้าแขนบอลลูนนะคะ สนใจแจ้งมาเลย บอใบไม้สามนะคะ ตัวนี้บอใบไม้สามรอบอกสามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง และสี่สิบสี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะ ส่วนตัวนี้ค่ะ เหลือแค่สอง สองตัว สีแดงมะเหมี่ยวนะคะ คอดาวกระดุมหน้าแขนบอลลูนมันเหลือแค่สองตัวแล้ว เหลือแค่สามสิบแปดและสี่สิบสี่ เหลือแค่สามสิบแปดและสี่สิบสี่ อกสามสิบแปดเอาไปเลยค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบบาท อกสามสิบแปดสีแดงนะคะ รหัสบอใบไม้สอง แจ้งเจ๊มาว่า แดง คอดาว แขนบอลลูน รหัสบอใบไม้สอง อกสามสิบแปด เจ๊เซลเหลือแค่สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ว่างหนึ่งตัว ส่วนอกสี่สิบสี่ ว่างสองตัวให้ไปเลยห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ จากราคาที่เซลเหลือหกร้อยเก้าสิบบาท วันนี้เซลอีกค่ะ เซลอีกเหลือแค่สี่ร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็ไซส์สี่สิบสี่ ไซส์ใหญ่พิเศษเราเซลให้เหลือแค่ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้สวยค่ะ สีแดงนะคะ ไว้ใส่ออกการออกงานด้วยค่ะเพื่อนๆ เอาไว้ใส่ออกการออกงานค่ะ ใส่ทำบุญ ใส่ไปงานบุญงานพิธี งานบุญบ้าน งานบุญงานบวช งานแต่งงานแต่งนะคะ ตัวนี้รับไปเลยค่ะ ราคาเซลล์ด้วย สามสิบแปด แค่สี่ร้อยเก้าสิบบาท อกสี่สิบสี่ แค่ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ มีว่างไซส์ละตัวสองตัว ส่วนตัวนี้ค่ะ สีเข้ามาใหม่ ดูที่หุ่นได้นะคะ ดูที่น้องหุ่นค่ะ สีชมพูนูดค่ะ ตัวนี้ สีชมพูนูดราคาห้าร้ ร้อยเก้าสิบ บาทเลยค่ะ จัดโปรให้เลยนะ จัดโปรให้เลย ปกติหน้าร้าน หกร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้เจ๊เซลให้ค่ะ เป็นงานเข้าใหม่ครบไซส์ เอาไปเลย ทุกไซส์ แม้แต่ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่พิเศษนะคะ อก สี่สิบสี่ ก็เอาไปเลย ห้าร้อยเก้าสิบ บาท สีชมพูนูดบอใบไม้สี่จ้ะ บอใบไม้สี่ว่างตั้งแต่รอบอกสี่ สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง และ สี่สิบสี่ จัดโปรนะคะ จัดโปรให้แค่ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาททุกไซส์เลยค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาททุกไซส์นะคะ เป็นเสื้อทรงเข้ารูป เผื่อรวมจากอกจริงแล้วหนึ่งนิ้ว เผื่อรวมจากอกจริงแล้วหนึ่งนิ้วนะคะ ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี แจ้งรับตามอกจริงได้ค่ะ ให้เพื่อนๆแจ้งรับตามอกจริงได้นะคะ จัดโปรเซลล์อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นงานผ้าฝ้ายชินไมค่ะ ตัวนี้เป็นงานผ้าฝ้ายชินไมสวมใส่ง่ายใส่สบายซับเหงื่อได้ดีนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้สนใจค่ะ ชมพูนูดรหัสบอใบไม้สี่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เสื้อนะคะ คอดาวกระดุมหน้านะคะ แจ้งบอกว่าเสื้อคอดาวกระดุมหน้าสีชมพูนูด รหัสบอใบไม้สี่นะคะ สนใจแจ้งรับมาได้จ้า ส่วนตัวนี้ก็เป็นงานเข้าใหม่มีไม่เยอะ จะเป็นงานผ้าฝ้ายดักแด้ งานผ้าฝ้ายดักแด้สกลนะคะ ตัวนี้เป็นงานทอมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โทนสีชมพูนะคะ เพื่อนๆ เอฟ ซี น้องๆ นุ่งๆ ใครที่สนใจอยากได้เสื้อไว้ใส่งานแต่งนะคะ เผื่อมีธีมชมพูนะคะ รับเก็บไว้ในตู้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นงานผ้าฝ้ายดักแด้ ผ้าเนื้อนุ่มใส่สบาย แล้วก็เนื้อผ้าเย็นค่ะ นุ่มมากเนื้อละเอียดค่ะ เป็นงานผ้าทอมือนะคะ ผ้านุ่มใส่สบาย ผ้าทิ้งตัวค่ะ ตัวนี้ อ่ารหัสบอใบไม้ลอลิงหนึ่งนะคะ รหัสบอใบไม้ลอลิงหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เป็นงานผ้าฝ้ายดักแด้ค่ะ เนื้อพิเศษนะคะ งานทอมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทนสีชมพู ตัวนี้ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ตัวนี้ราคาเพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาท ร้านอื่นขายเป็นพัน แต่ร้านเราขายแค่หลักร้อย แบ่งปันกันไปใส่สวยๆนะคะ เราแบ่งปันกันไปใส่สวยๆ เป็นงานทอมือด้วยค่ะ เอฟ ซี เป็นงานทอมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ งานทอมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอฟ ซี เป็นงานสีชมพูนะคะ แขนบอลลูนยาวนะคะ แขนบอลลูนต่อหัวไหล่จับจีบนะคะ เป็นงานคอกลมปาด ซิปซ่อนด้านหลังค่ะ เอฟ ซี งานคอกลมปาด ซิปซ่อนด้านหลังนะคะ เป็นงานแขนบอลลูนต่อไหล่นะคะ ตัวนี้สวยค่ะ น่ารักแล้วก็เป็นสีชมพูนะคะ ใครๆที่มีแพลนจะได้ไปงานแต่งญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็จะมีเป็นธีมชมพูก็สามารถแจ้งรับไว้เผื่อได้นะคะ รหัสบอใบไม้ลอลิงหนึ่งค่ะ ราคาแค่หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้ว่างรอบอกนะคะ พร้อมส่ง สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสี่ และอ่า สี่สิบสอง และ สี่สิบสี่ ค่ะ ตัวนี้นะคะว่างพร้อมส่ง สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง และ สี่สิบสี่ ค่ะ มีเข้ามาไม่เยอะนะคะ ผ้ามีจำนวนจำกัดค่ะ เอฟ ซี โทนชมพูนะคะ แขนบอลลูนต่อไหล่นะคะ เป็นงานคอกลมปาดซิปหลังจ้า สนใจแจ้งมาได้นะคะ ตัวนี้บอใบไม้ลอลิงหนึ่งราคาหกร้อยเก้าสิบบาท เป็นผ้าฝ้ายดักแด้นะคะ ส่วนแบบต่อไป แบบคือเจใส่ค่ะ แบบเหมือนเจอีใส่นะคะ สีนี้เข้ามารอบแรก อ่า เป็นสีกะปินะคะ คอปกผีเสื้อ ตัวนี้เข้ามาสองรอบแล้ว เหลือไม่เยอะ เหลือแค่ อ่ารอบอกสี่สิบสองตัวค่ะ เหลือรอบอกสี่สิบสองตัวราคาอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาท สีกะปิว่างอกสี่สิบสองตัวจ้า นี่เลยค่ะ เอฟ ซี เป็นงานกระดุมหน้านะคะ ส่วนส่วนอ่ารังดุมค่ะ จะเป็นรังดุมเจาะนะคะโมเมนอ่ารังดุมแทรกไก่กาเด้อค่ะ เอฟ ซี ช่างเราเป็นงานช่างอ่าห้องเสื้อนะคะ แล้วก็อ่าเจให้เพื่อนเฮ็ดเป็นรังดุม แบบว่านี่เลยค่ะ เป็นรังดุมเจาะแบบนี้เลย เป็นรังดุมสอยค่ะ เอฟ ซี ถ้าช่างฝีมือไม่ดีไม่สามารถทำให้สวยแบบนี้ได้นะคะ นี่เลยค่ะ เอฟ ซี เราใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิตนะคะ ตัวนี้เป็นสไตล์งานหน้าร้าน ส่วนการสอยการเย็บค่ะ ละเอียดและก็สวยงาม อ่าเจเคยอ่าไปล่องเอฟเสื้อร้านอื่นที่เพิ่นขายถึกๆค่ะ อ่ามันบอ มันบอประทับใจค่ะ เอฟ ซี ก็คือการเก็บงาน การสอยชายเสื้อ แล้วก็ อ่าการเย็บอะไรหลายๆอย่างนี่บ่เป็นที่ประทับใจ มันถูกกับแม่นอยู่แต่ว่าอ่าฝีมือการเย็บแล้วก็รายละเอียดการเก็บงานกะบ่ปานใดก็สมราคาที่ถูกค่ะ อ่าร้อยสองร้อยจังซี้นะคะ มันบ่ประทับใจเจ๊ก็เลยว่าของเจ๊น่ะ ราคาแค่สี่ห้าร้อยแต่ว่าเราเก็บงานเหมือนงานอ่าราคาเป็นพันเราก็รู้สึกว่าทำให้ลูกค้าเต็มที่ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะอ่ากะปิผีเสื้อราคาอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทจะว่างพร้อมส่งอกสี่สิบแค่สองตัวเท่านั้นนะคะ ผู้ใดที่รอบอกอ่าสี่สิบอยากได้เสื้อสีกะปิกระทักเจเขามาได้เด้อจ้า ราคาเพียงแค่ห้าร้อยห้าสิบบาท ส่วนตัวนี้สีเทา สีเทาห้าร้อยห้าสิบบาทก็จะว่างแค่อกนะคะ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก อย่างละหนึ่งตัวค่ะ อ่า สี่สิบสี่ สี่สิบหก อ่า เจคอไปในราคาที่หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ เพราะว่าใช้ผ้าเยอะมาก อ่า อย่างคอเสื้อนะคะ เราต้องวางผ้าลายเฉลียง เป็นไซส์ใหญ่ด้วย แล้วก็ต้องวางผ้าลายเฉลียง แล้วก็ดูค่ะ คอปกบัวนี่ เฉพาะปกก็ใช้ผ้าเยอะ ส่วนรังดุมเป็นรังดุมที่รังดุมเจาะแล้วก็สอยนะคะ ต้องใช้ช่างที่อ่าทำเป็นนะคะ ถึงจะช่างเย็บเขาต้องเจาะรังดุมเป็นถึงจะเย็บได้ ส่วนเด็กฝึกหัดไม่สามารถทำงานตัวนี้ได้นะคะ ค่าแรงก็จะสูงขึ้นกว่าปกตินะคะอ่าส่วนแขนเสื้อเราก็สอยเก็บเก็บงานให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เป็นเอวดีดระบายอ่าการันตีเลยค่ะว่าการเก็บงานของเฮาค่ะอ่าละเอียดทุกขั้นตอนนะคะ นี่เลยค่ะ สนใจตัวนี้นะคะ สี่สิบสอง ห้าร้อยห้าสิบ ส่วน สี่สิบสี่ กับ สี่สิบหก เจขอ หกร้อยห้าสิบ บาทด้วยจ้ะ ไซส์ใหญ่แล้วก็ใช้ผ้าเยอะมากค่ะ ส่วนตัวนี้ม่วงนะคะ ม่วงมะปรางสวยมาก อ่า ตัวนี้ว่างพร้อมส่ง สามสิบหก สามสิบแปด และ สี่สิบ ค่ะ ว่างพร้อมส่งนะคะ สามสิบหก สามสิบแปด และ สี่สิบ จ้ะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่ง สามสิบหก สามสิบแปด และ สี่สิบ ค่ะ ม่วงผีเสื้อนะคะ รหัสนะคะ ผอพึ่งเจ็ดจ้ะ รหัสผอพึ่งเจ็ดนะคะ ส่วนตัวนี้แบบที่เจ๊ใส่ค่ะ สีเดียวกันนะคะ เจ๊ใส่นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานผ้าฝ้ายนะคะ งานผ้าฝ้ายชินไม รหัสผอพึ่งหกค่ะ ตัวนี้รหัสผอพึ่งหกนะคะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ว่างพร้อมส่ง สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ และ สี่สิบสอง จ้ะ ว่างพร้อมส่งนะคะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ และ สี่สิบสอง จ้า อยากได้ตัวนี้ค่ะ แบบที่เจใส่เด้อค่ะ สีชมพูนูดนะคะ ชมพูนูดพร้อมส่งค่ะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ และ สี่สิบสอง นะคะ สนใจสีนี้แจ้งมาได้ อีกตัวหนึ่งสีขาวค่ะ สีขาวว่างไม่เยอะแล้ว ว่างแค่อก สี่สิบสองตัว ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ เอาไปเลยค่ะ เจจัดเซลให้ รหัสมอม้าฟอฟัน ว่างอก สามสิบแปด หนึ่งตัวและ สี่สิบ หนึ่งตัว ปกติเซลล์อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ตัวนี้เซลล์อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ เป็นงานมัดหมี่ทอมือนะคะ เป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ มอม้าฟอฟันค่ะ รหัสมอม้าฟอฟันเอาไปเลยแค่ห้าร้อย เอาไปเลยแค่ห้าร้อยค่ะ ว่างพร้อมส่งสองตัวคือ สามสิบแปด และ สี่สิบ นะคะ สนใจตัวนี้แจ้งรับมาได้ค่ะ เสื้อทรงนี้นะคะ เอฟ ซี สามารถใส่กับกระโปรงได้ ผ้าถุงได้ กางเกงได้ค่ะ กางเกงดำก็ได้ กางเกงขาวก็ดีนะคะ ตัวนี้ใส่กับกางเกงขาตรงหรือขาคุณนายก็สวยค่ะ ตัวนี้นะคะ ว่างแค่ สามสิบแปด และ สี่สิบ เอาไปเลยแค่ ห้าร้อย บาท ฝ้ายมัดหมี่ทอมือค่ะ เป็นทรงคอกลมตีเกล็ดนะคะ คอกลมตีเกล็ด ผ้าฝ้ายมัดหมี่สีตะกอทอมือแขนกลีบบัวนะคะ เพื่อนๆ เป็นสีฟ้าน้ำทะเลค่ะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ เป็นเครือยำด้วยค่ะ เครือยำสีตะกอทอมือนะ นี่เลยค่ะ มอม้าฟอฟันนะคะ มอม้าฟอฟันเอาไปเลยแค่ห้าร้อยว่างแค่สองตัว สามสิบแปด หนึ่งและ สี่สิบ หนึ่งนะคะ แจ้งรับตามอกจริงได้เลยจ้า ส่วนตัวนี้ค่ะ เอาไปเลยแค่สี่ร้อยเป็นงานผ้าฝ้ายชิ้นไหมสีม่วง แขนนะคะ แขนจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นกระดุมหน้าคอหัวใจนะคะ เป็นเสื้อกระดุมหน้าคอหัวใจนะคะ แขนนะคะ แขนเกย แขนเกยสีม่วงมะปรางนะคะ ตัวนี้เอาไปเลยแค่สี่ร้อย รหัสมอม้าค่ะ รหัสมอม้า ว่างพร้อมส่งอกสามสิบหก สองตัวเอาไปเลยแค่สี่ร้อยบาทนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ คอหัวใจแขนกลีบบัว สีเปลือกข้าวโพด ลอลิงหนึ่ง ลอลิงหนึ่งพร้อมส่งอกสี่สิบและสี่สิบสี่เอาไปเลยค่ะ สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ว่างแค่สองตัว เอาไปเลยแค่ สามร้อยเก้าสิบ ฟังไม่ผิดค่ะเพื่อนๆ สีเปลือกข้าวโพด ว่างอกสี่สิบ หนึ่งตัว สี่สิบสี่ หนึ่งตัวเอาไปเลยแค่สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ รหัสลอลิงหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่สนใจเสื้อตัวนี้ค่ะ คอหัวใจแขนกลีบบัว สีเปลือกข้าวโพด บอกส่งบอกสีน้ำเจจะได้หาง่ายๆค่ะ เพื่อนๆจะได้บ่เปลืองค่าโทรศัพท์โดนนะจ๊ะ ลอลิงหนึ่งค่ะ เอาไปเลยแค่สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ส่วนตัวนี้ ส่วนตัวนี้มอม้าคอควาย สีครามลายกุญแจจีน แขนเป็นแขนบอลลูนแบบนี้นะคะ เก๋ๆเท่ๆค่ะ ตัวนี้นะคะว่าง สี่สิบสอง หนึ่งตัว มอม้าคอควาย เอาไปเลยแค่ห้าร้อย เป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ เนื้อผ้านุ่มใส่สบาย ไม่ร้อนค่ะ ตัวนี้เป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่สีตะกอทอมือ จัดเซลล์ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนราคาก่อน ห้าร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวเจจะเลื่อมนะ จะขายราคาเตรียมให้ เอฟ ซี เอาไปเลยแค่ห้าร้อยว่างอกสี่สิบสอง ตัวเดียว เอาไปเลยแค่ห้าร้อย สวยค่ะ ตัวนี้สวย อัดกาวทุกตัวนะคะ อัดกาวทุกตัวเป็นงานซิปหลังค่ะ เป็นงานซิปหลังนะ แขนบอลลูน กุญแจจีนสีครามค่ะ ห้าร้อยบาทถ้วน ส่วนตัวนี้ คอเต่านะคะ คอเต่า ตัวนี้เป็นทรงตรง มอม้านะคะ รหัส เอาเป็นมอม้าหนึ่งแล้วกัน เพราะว่ารู้สึกว่าสีม่วงเมื่อกี้ก็มอม้า อันนี้มอม้าหนึ่งนะคะ มัดหมี่ มอม้าหนึ่งเอาไปเลยแค่ห้าร้อยค่ะ เอาไปเลยแค่ห้าร้อยนะคะ ตัวนี้ว่างอกสามสิบหกค่ะ คอเต่านะคะ มอม้าหนึ่ง มอม้าหนึ่งนะคะ สีน้ำทะเล แขนสั้นคอเต่าค่ะ ตัวนี้เอาไปเลยแค่ห้าร้อยว่างพร้อมส่งสามสิบหกแค่ตัวเดียวนะคะ สำหรับตัวนี้ อกสามสิบหกคอกุหลาบ มัดหมี่เข็นมือ ว่างพร้อมส่งนะคะ หนึ่งตัวค่ะ ว่างพร้อมส่งหนึ่งตัว จะเป็นทรงคอกุหลาบนะคะ คอวี คอกุหลาบแบบนี้นะคะ เป็นมัดหมี่ยอดสนสีม่วงแขนกระบอกค่ะ เอาไปเลยตัวนี้ สี่ร้อยบาทถ้วนค่ะ ว่างอกสามสิบหกนะคะ เอาไปเลยแค่สี่ร้อย ขอไข่ทอทหารค่ะ ขอไข่ทอทหารนะคะ ว่างอกสามสิบหกเขียนไว้ก่อน เอาไปเลยสี่ร้อยบาท ขอไข่ทอทหารนะคะ สีม่วง แจ้งว่าม่วงคอกุหลาบนะคะ ม่วงคอกุหลาบ ขอไข่ทอทหาร เอาไปเลยแค่สี่ร้อย อกจริงสามสิบหกแจ้งรับได้ อกจริงสามสิบหกแจ้งรับได้นะคะ นี่เลยค่ะ อกจริงสามสิบหก สี่ร้อยบาทนะคะ ส่วนตัวนี้คอเดียวกัน แต่ว่าเป็นเอวดีดระบาย คอกุหลาบแขนกระบอกแต่ว่าเอวจะต่างกันนะคะ เมื่อกี้เป็นเอวธรรมดา ตัวนี้เป็นเอวดีดสองชั้น ว่างพร้อมส่งอกสี่สิบสอง ว่างพร้อมส่งอกสี่สิบสองราคาห้าร้อยห้าสิบบาท รหัสขอขอไข่กอไก่ค่ะ ขอไข่กอไก่นะคะ ว่างพร้อมส่งห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ เอฟ ซี สำหรับเสื้อสวยๆที่เจเตรียมมากก็ยกครบแล้วค่ะ ยกครบแล้วนะคะ ผู้ใดสนใจตัวใดก็แจ้งรับมาได้ค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ เจก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ